โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมทีมงาน ไนน์ พี เอ็ม Slot กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่กันในเกมนี่ครับ ไอ ผลไม้ลึกลับครับผม เป็นกงล้อนะอย่างเงี้ย ของค่าย Red Tiger นะครับ ก็อยู่ในเว็บ Dafabet เลยนะครับผม นี่ตารางการจ่ายคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไฟใจหนักสุดอีกแล้วครับผม ยี่สิบรายจ่ายเลยนะ นี่ฟิวเจอร์พิเศษ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้เรามีทุนมาที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทครับ ไปลุยเลยครับผม อือหือ เอาวะ ขออนุญาตปรับ bet สักครู่นะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบ เอา สามสิบ บาทแล้วกันครับ ยี่สิบสี่ แล้วกัน ยี่สิบสี่ ดีกว่า ไปครับ ขออนุญาตกด auto ลุย อือหือ ว้าวครับ โอ้โห ส้มขาดแถวสาม สวยๆเลยเนี่ยเมื่อกี้ มาฮะ วิ่งมาแล้ว อะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย แตงโม ระฆัง เออ อันนี้ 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 เออ สวย มันมีสามแถวอยู่แล้วไงเมื่อกี้ ห้าสิบหมุน หนึ่งพันสองร้อย โอเค ไปครับ อ้าว อัตโนมัติไม่ได้เหรอ เริ่ม โอเค ไปยาวๆครับ ห้าสิบหมุน อื้อหือ ระฆังขาดไปอันนึง อือหือ เรียบร้อยดิ ว้าว รัวๆครับอย่างนี้ ไม่มาเลย เอ้ย เพื่อน อื้อหือ เรียบร้อย เชอรี่ เชอรี่ก็ไม่ได้ครับผม อือหือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาดิ อุ้ยมาอีกแล้ว ชี้ไป อือหือ ไม่มีอะไรได้เลยครับ เชอรี่อย่างเดียวครับตอนนี้ ยี่สิบแปด บาทครับ ลุยครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด มาอย่างละแถว แตงโม เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย ลงมาห้าร้อยแล้วนะ ทุนเราลงมาห้าร้อยแล้วครับตอนนี้ อือหือ ว้าวรัวๆครับ วิ่งมาแล้ว เจ็ดสิบสอง บาท ตึ้ง ตึ้ง อือหือ เรียบร้อยดีครับ เอามาอีกแล้ว ขยับขึ้นไป ไม่มีผลครับ โบนัสพิเศษ หมุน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  สามหมุน โบนัสวงล้อมาแล้วครับผม ขึ้นไปดิ โอเค ยังไง บวกห้าทั้งหมดบวกสองอะไรเนี่ย ไปครับ ลองดู คูณแปดเข้าไปแล้ว ไปอีก สีแดง แปดอีกแล้วครับ สิบหก ไปหมุนสุดท้าย โอ้โห สิบ ยี่สิบหก คูณยี่สิบหก คูณยี่สิบหก รางวัลทั้งหมดเท่าไหร่ อยู่สามร้อยแล้วอะห้าร้อย หกร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับ เฮ้ย เฟี้ยวอยู่ ไปดีฮะ กลับมาหนึ่งพันครับผม เริ่มครับ ไปอีกห้าสิบหมุน ไป ว้าว กลับมาว่าวอีกแล้ว กลับมาว่าวอีกแล้ว อือหือ ยับยับเลยครับ เฮ้ยเพื่อน เบ็ดยี่สิบสี่บาทเลยนะ อือหือ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้ว นี่มาแล้ว ตึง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  ต้องเป็นส้มเท่านั้น โอเค เท่าไหร่ ร้อยสามสิบสี่บาทครับผม ไป อืม เชอรี่อีกแล้ว ขาดไปช่องหนึ่งครับ อือหือ โอ้โห ระฆัง ระฆังส้ม ส้ม ขาดอะไรอย่างนั้นหนึ่งช่องครับเมื่อกี้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ อือหือ ยังไงเนี่ยเพื่อน โอ้โห ว้าวรัวๆครับ ห้าสิบหมุนเหลือยี่สิบหมุนแล้ว ไปดิ ยาวดิ โอ้โห จะโดนไหมเนี่ย มีกลิ่นมาแล้วครับ ห้าสิบหมุนแรก เฮ้ย โอ้โห โบนัสเลยไปแล้ว กงล้อ ผลไม้ลึกลับ อือหือ มาแล้ว ต้องเป็นองุ่นเท่านั้น เอ้ย ไม่ใช่ เออ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย กงล้อได้ไหม อือหือ เท่าไหร่ครับ สามแถวเต็ม สองร้อยสี่สิบ ไปแล้ว อือหือ ถ้ากงล้อมาหมดนี่เฟี้ยวเลยนะเมื่อกี้ เฟี้ยวจัดเลย อือหือ เรียบร้อยครับ อือหือ ไม่มาเลยอะ เพื่อนมาอีกแล้ว ส้ม ขึ้นไปเป็นส้ม ส้ม อือหือ ไม่ใช่ครับ อืม ยี่สิบสี่บาทเพื่อน ลงมาแล้วครับ ตอนนี้ ออโต้สำเร็จ โอเค ไปอีก แปดสิบสี่บาท ส้มมา เท่าไหร่ เออ มันต้องเข้ารัวๆอย่างนี้ดิ สองร้อยหกสิบแปดบาทไป แตงโม โอ้โห ว้าว ระฆัง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้ เชอรี่ ยี่สิบแปดบาท ไปดิ ยาวดิครับผม อย่างนี้ อุ๊ย โบนัสมาสองอัน ตึ้งตึ้ง สองหมุนครับ สองหมุนก็ได้ครับ ไม่เคยเข้าไฟเลยนะ ทั้งหมดสองเท่า โอเค อ๋อ ได้หมุนเพิ่ม สามหมุน โอเค สวยอยู่ ไป แปดอีกแล้วครับผม เปิดมาด้วยแปดครับ ไปครับผม ห้าครับ ไป หมุน สามครับผม เมื่อกี้เราได้สิบหก สิบหก ใช่เหรอ อือหือ สอง สิบแปด น่าจะได้ประมาณห้าร้อยนะ สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยแหละ สี่ร้อยสามสิบสองบาทนะครับ เมื่อกี้เราได้ยี่สิบหกหมุน คูณยี่สิบหก โอเคไป มาอีกแล้ว อือหือ อะไรก็ไม่โดนครับตอนนี้ ต้องโบนัสเท่านั้นครับ สวยจัดเลย โบนัสมาอีกแล้ว สามหมุน โอเค เมื่อกี้เกือบโดนแล้วนะ ลงไปสองร้อย ใจคอไม่ดีเลยครับอย่างนี้ มาอย่างนี้ก็โอเคครับ ไป หมุน อุ๊ย ทั้งหมดสองเท่า คืออะไร โอ้โห สวยดีครับ ไปดิ สิบสองแล้วครับ เปิดแรก ยังเหลืออีกหมุนหนึ่ง ขอให้ลงยี่สิบ สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ครับ หมดยัง หมดแล้วครับ โอเค น่าจะได้กำไรจากหมุนนี้ครับ ผมว่าผมเลิกดีกว่าครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทครับ อือหือ เมื่อกี้เกือบโดนแล้วครับ กำไรมาสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็โอเคแล้วครับ อือหือ เมื่อกี้ลงไปสองร้อยเลยนะ ใจคอไม่ดีเลยครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อยากให้ผมไปลุยเกมไหนต่อเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปจัดให้แน่นอนครับผม โอเคครับ หาเกมใหม่เล่นด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย